เบื้องหน้าเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ยอดขายกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ส่วนเบื้องหลังเป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนานกว่า สิบ ปี ฝ้ายเนี่ยตื่นเต้นกับอาชีพพี่มาก เพราะว่ามันแตกต่างกันเหลือเกิน จะเป็นนายหน้าแล้วอยู่ๆเป็นแบบอาสาสมัคร อันนี้มีอาชีพอื่นไหมคะ
มีอาชีพอื่นด้วยค่ะ คนเราทุกวันนี้มันอาชีพเดียวมันไม่พอแล้วนะน้องฝ้าย เราก็ต้องมีหลายอาชีพ แต่อยู่ที่การบริหารเวลาของเรา พี่เป็นคนที่มีเวลาเหลือเฟือ เพราะนั้นสามอย่างในชีวิตพี่เนี่ยพี่ทำได้อย่างดี
จุดเริ่มต้นของแต่ละอาชีพพี่ทิพย์อะค่ะ มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
มีความเป็นมาแตกต่างกันนะคะ อาชีพนายหน้าเนี่ยก็เริ่มจากที่พี่อ่ะเป็นผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหารการเงินของบริษัทนายหน้า พี่ก็เลยมาทำอาชีพนี้เพราะเป็นอาชีพที่ถนัดที่สุด
แล้วเอ่ออาชีพมูลนิธิล่ะคะจุดเริ่มต้น
อ๋ออันนี้เป็น ซี เอส อาร์ จริงๆแล้วเป็น ซี เอส อาร์ แล้วเขาทำด้วยใจ แล้วก็การทำพวกนี้เนี่ยมันเป็นผู้ให้โดยแท้ทรู พอเราโตขึ้นเนี่ยเราอยู่ในสถานะที่เราให้ใครก็ได้ ให้แล้วมันใจฟูไหมอ่ะ
อะไรถือว่าเป็นความสำเร็จในแต่ละอาชีพของพี่คะ
ใช่ทุกๆอาชีพพี่ทำอะไรที่พี่จับทุกอย่างต้องประสบความสำเร็จหมด ด้วยการบริหารเวลา ด้วยใจ ด้วยความซื่อสัตย์ แค่นี้เองมั้งคะ ทำทุกอย่างเต็มที่ แล้วก็ตัดสินใจให้เร็ว
เก่งขนาดนี้แล้วพี่ยังมาเข้า Warrior อีก Warrior เนี่ยแบบให้อะไรกับพี่บ้างไหมคะ
โอ้ มากมายเลยค่ะ ตั้งแต่เดินก้าวเข้ามาเนี่ย ด้วยมอตโต้ของพี่ที่ใจที่พี่อยากเข้ามาเนี่ยคือ Giver Gain ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่มาถึงพี่เป็นผู้ให้ พี่ให้ referral กับเพื่อน แล้วไม่ได้หวังอะไรเลย แต่ทุกวันนี้สิ่งตอบแทนที่พี่ได้มันเกินกว่าที่พี่ให้
ก่อนจากกันขอคติสอนใจแบบจึ้งๆหนึ่งอย่างให้หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ไหม พี่ชอบคำว่าแรงบันดาลใจไม่เท่ากายบันดาลจริง